ไปเลยสองข้างเลยจากเจ็ดสิบเก้าเหลือเจ็ดสิบหกฉันว่าอาทิตย์เดียวปะ
เจ็ดสิบเก้า เอ้ยไม่
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไปเดี๋ยวพี่พาไปชั่งแต่ที่พี่ให้น้องเข้าใน วี ไอ พี ใช่ไหม
ใช่
งั้นมาลองดูตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนิดนึงนะ
ตื่นเต้นไอ้ ฉันกลัวปล่อยฉันสินะ
ข้างหนึ่งได้ไหม
ไปเลยสองข้างเลย เดี๋ยวอย่าพาก่อนเจ็ดสิบหก
อืมตอนแรกเจ็ดสิบเก้า
จากเท่าไหร่อาทิตย์เดียวปะ
เจ็ดสิบเก้า เอ้ยไม่
ไม่ถึง
ไม่ถึง
จากเจ็ดสิบเก้าเหลือเจ็ดสิบหกฉันว่าแล้วเห็นไหมหน้าเธอเล็กพุงยุบลงเยอะมากก่อนหน้านี้ต้องเล่าให้ฟังว่ายายเนี่ยไม่ยอมคุมอาหารสักทีจนมินต้องเด็ดขาดว่าเคลียร์เดี๋ยวพี่จะดูแลเองใน วี ไอ พี เป็นไงคะ
สุดๆค่ะ
อาหารกินยากไหม
ได้ ไม่ยากเลย
เหมือนเดิมแต่แค่ปรับบางอย่างว้า
กินอิ่มนอนอุ่นเหมือนเดิมค่ะ
ย เก๋กินอิ่มนอนอุ่นเดี๋ยวรอเจอเลยว่าหลังจากนี้หลังจากปรับอาหารกันแล้วเคลียร์จะประจำเดือนมาเป็นปกติขนาดไหนเดี๋ยวรอเลยค่ะเพราะว่าเป็น พี ซี โอ เอส หนักมากไอเดียวสามกิโล
ดีใจ อ่ะ
ไม่ดีใจเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าเธอพุงยุบลงจริงอ่ะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่เขาหุ่นเหมือนเราบ้าง
ทุกคนต้องมานะคะมันเลิศจริงค่ะ
ให้กลับมาดูแลตัวเองใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องดูแลตัวเองขึ้นแล้วก็ทั้งการกินออกกำลังกาย
จะได้มีความมั่นใจมากขึ้น
แล้วมันไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ
เย้